ไบรท์คู่จิ้นนนกุล เปิดใจเคลียร์ดราม่าคู่จิ้นไม่สำเรื่องแอฟ ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักต่างวัย นนกุลชานนท์กับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอร กำลังเป็นที่จับตามองอย่างหนัก ทำให้เมื่อเร็วๆนี้เจ้าตัวได้ออกงานกับคู่จิ้นไบรท์รพีพงศ์ สื่อมวลชนก็ขอสัมภาษณ์เรื่องนี้ ทำเอานนกุลตกใจถึงขั้นยกมือไหว้ขอโทษ พร้อมกับบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอละไว้ก่อน จนบรรดาสื่อถึงกับช็อตฟีลไปตามๆกัน ก่อนหน้านี้นนกุลก็ฉายเดี่ยวออกมาขอโทษเรื่องดังกล่าว แต่ก็ทำเอาแฟนๆอดห่วงความรู้สึกของหนุ่มไบรท์ไม่แพ้กัน ล่าสุดนั้นไบรท์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เห็นข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นก็เข้าใจการทำงานของทุกฝ่าย อยากบอกทุกคนว่าผมโอเคมากๆ ไม่ได้เสียความรู้สึกอะไรเลย หลังเป็นข่าวก็ไม่ได้คุยกับนนท์เรื่องนี้ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ยุ่ง ถ้าเจอกันเราก็เลือกคุยเรื่องที่ให้พลังบวกกันมากกว่า มั่นใจว่านนกุลเปิดตัวความรักไม่มีผลกับการทำงานคู่ในอนาคต ยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทใจเหมือนเดิม วอนแฟนคลับเข้าใจ ส่วนตัวนั้นเข้าใจดีกับกระแสที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่อยากให้มีเรื่องดราม่าคอมเมนต์ติงกันได้ แต่ก็เบาหน่อยก็ดี